เนี่ย มันก็จะมีอะไร นี่นะคะ กำแพงหอยนางรมเนี่ย น่าจะมี อะไรพวกนี้มา วันนี้น้ำลดนะคะเพื่อนๆ ก็ จะได้เห็น หอยนางรมเนี่ยค่ะ ยาวเลยค่ะ นี่นะคะ ยาวไปตามกำแพงหมดเลยเนี่ยค่ะ โอ้ นี่นะคะ นี่นะคะ ตามเสา นี่นะคะ เกาะยาว ไปหมด ทุกส่วนเลยเพื่อนๆ เสียดายน้ำมันไม่ค่อยดี เลยไม่กล้าเก็บกินค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นแนวกำแพงหอยนางรมเลยค่ะ น่าจะมีพวก สัตว์ มา กินนะคะ พวกแมลง หรือ อะไรพวกนี้มาเจาะกินไปแล้วเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ตามพวกเสาพวกอะไรตรงนี้มันมาเกาะไปหมดเลยค่ะ เสียดายเนาะ โหเพื่อนๆดูนู่น ดู ดู เป็นดงเลยค่ะ เยอะมาก ถ้าน้ำดีๆเนาะ เสร็จโจร นี่น้ำมันไม่ดี ต้องออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกที่ เป็น ที่ไม่มีพวกเรือจอดอย่างเงี้ยค่ะ ดูสิ เนี่ย มันก็จะมีอะไรกินไปหมดแล้ว ดู นี่นะคะ เสียดายที่สุดเลย นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ เป็นกำแพงทอดยาว ไปตามแนวเลยค่ะ เสาอะไรก็มีไปหมด นี่นะคะ นกกี้มาหาหอย แต่ตรงนี้น้ำก็ไม่ดีอีกแล้วอะค่ะ นี่นกกี้เห็นว่า ฝนมันหยุดแล้วใช่ไหมก็เลยออกมามีคนตกปลาด้วยอะ นี่อุตส่าห์มาทะเลแล้วน้ำตรงนี้มันดันไม่ดีอีก ดู หอยนางรมเต็มไปด้วยสาหร่าย ไปหมดเลยอะ โอ้ย เดี๋ยว โอ้ยจะลื่นไหมเนี่ย ดู ด้วยความที่เห็นว่าที่บ้านน่ะน้ำมันไม่ดีก็เลยมาทะเลฝนหยุดพอดีเลยสรุป น้ำตรงทะเลตรงนี้ก็ไม่ดีจะไป หาหอยซะหน่อย โอ้ โห เต็มเลยอ่ะแต่มันต้องเข้าไปลึกๆสงสัยต้องเอาเรือมาค่ะเพราะตรงเนี้ยน้ำมันติดกับ ในเมืองเกินไปอ่ะ ดูสิเพื่อนๆเดี๋ยว อุ้ย อุ้ย นี่มันเป็นเกาะหินหอยนางรมเลยนะเนี่ย เฮ้ย โอ้มันเยอะมากเลยอะแต่เสียดายอะตรงนี้มันคงเป็นแบบ น้ำใกล้ใกล้ฝั่งเกินไปอะค่ะ อุ้ย เดินไปมันจะลึกขึ้นเรื่อยๆไหมนี่ตรงเกาะ เนี่ยตรงตามเสาอะไรเนี้ยมันมีหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆนะคะให้เห็นแต่หน้านะเพราะว่าใส่เสื้อผ้าไม่เรียบร้อย ไม่ได้คิดว่าออกมาแล้วฝนมันจะหยุดตกแล้วจะได้มาถ่ายแล้วพอดีน้ำมันไม่ขึ้นด้วย เดี๋ยวนกกี้พยายามจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยมันเป็นสะพานออกไปใช่ปะ นี่ตอนนี้น้ำก็เริ่มขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ มาคนเดียวก็เลยถ่ายได้แบบนี้นะคะ อุ้ยน้ำจะถึงน่องแล้วว่ะ เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวโอ้ยเห็นคนมาตกปลาเต็มเลยเพื่อนๆ ป้าจายมาตกปลาเต็มเลย แต่เดินไปตรงนั้นไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเปียก โอ้โห ต้นอะไรหนอ เสียดายอ่ะ ถ้าน้ำมันดีๆนะคงได้กินเลยอ่ะ โหมันยาวเข้าไปใต้สะพานนั่นเลยไหมคะ นู่น งั้นคลิปนี้นกกี้ไปก่อนนะเพราะว่า มันถ้าเดินไปลึกอีกอ่ะมันน่าจะถึงน่องนกกี้เลยนกกี้ตัวเตี้ยด้วยอ่ะแล้วก็เนี่ยเหมือนฝนมันก็จะตกอีกแล้วอะค่ะเดี๋ยวนกกี้จะพยายามไปหาที่ที่มันเก็บหอยนางรมได้นะคะเพราะว่า เขาบอกว่าแถวเนี้ยมันเป็นดงหอยนางรมแล้วก็ดงเก็บหอยแคลมอ่ะหอยเขาเรียกหอยตลับด้วยอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวนกกี้ต้องไปศึกษาก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะคลิปนี้นกกี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย น้ำเย็นมาก